สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาเยือนหมายคลองเชื่อมแม่น้ำบ้างนะครับ หลังจากอยู่คลองประจำตำบลมานานนะครับ วันนี้ก็มาเยือนหมายคลองเชื่อมแม่น้ำกันบ้างนะครับ เนื่องจากน้ำลงแล้วครับ น้ำลงไปเยอะนะครับ ก็โอเคครับ แต่พื้นก็ยังแฉะอยู่นะครับ แฉะเละเปะเลยครับ วันนี้ก็ใส่บูทมานะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับ หมายนี้นะครับ ห่างไปนานครับ ประมาณเดือนได้นะครับ วันนี้ก็ย้อนกลับมาก็เละเปะเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีที่จะไปแล้วครับ ก็ไงก็ต้องตกครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ สี่จุดห้า นะครับ ตกเป็นแบบไม้ตายเบาสองตะขอนะครับ สายเมนก็ สามจุดศูนย์ ครับ สายหน้า สองจุดห้า นะครับ เหยื่อก็ตัวเดิมนะครับนี่ครับ กินดะนะครับ สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับ วันนี้ก็เหลือครึ่งถุงผสมหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจากการห่างหายไปนานๆนะครับ จุดนี้นะครับ จะมีของใหญ่เข้ามาให้นาๆได้ชมกันไหมนะครับ ปกติตรงนี้ก็เคยโดนใหญ่สุดนะครับ ยี่สิบหกโลสองนะครับ มาถึงนี่ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งกว่าๆครับ ตอนนี้ก็ตั้งกล้องตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เหลืออีก ห้านาทีครับเที่ยง ก็มีเวลาถึงห้าโมงเย็นครับ เพื่อไม่ให้มีการเสียเวลาตอนนี้เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปตกปลากันเลย ลุย ไปดูกันเม็ดแรกลงน้ำแล้วครับนะ โอเค เดี๋ยวถอดรองเท้าหน่อยครับ ไม่ไหวครับโอ้ยดูรองเท้าครับนะ โอ้โหใส่มาครับเอาไม่ได้ครับนี่ครับโอ้ยแต่ละอัน ยับเยินครับยับเยินโอ้ย เปิดเปิดนะครับเละตุ้มเป๊ะนะครับ ใจล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ อุปสรรคมีเสมอนะครับ กับการตกปลา หมดแล้ว วันนี้พร้อมรบเต็มสูบครับ ถือว่าเต็มสูบเลย แต้มแรกปลาอะไรยังไม่มานะครับ เม็ดแรกแห้วเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โอ้ร้อนครับอากาศ ลมข้ามหัวหมดครับตรงนี้ร้อน เปิดเปิดโดนแล้วโอ้โหไม่โดนครับเอาเม็ดสองก็ว่าวอีก โอ้โห เสียดายเลยครับ โดนแล้วปลาอะไรตัวแรกนี่ครับโอ้โหคิดไว้ในใจแล้วครับนะโอ้โหเปิดได้ ปลากระแห่ครับ งามนะครับตัวนี้เดียวครับโอ้โห สองนิ้วครับตัวนี้ เปิดมาตัวสองนิ้วเลยครับโอ้โหแต้มแรกครับ เก็บไปก่อนละมั้งปลาหมานนี่ อืมต้องเก็บไปก่อนละมั้งปลาหมานเก็บไปก่อนครับเก็บไปก่อนครับเอาเคล็ดครับแต้มแรกนะครับปลาหมานนะครับนี่ครับสองนิ้วครับโอ้ยตายแล้ว นี่ครับแต้มแรกจริงๆนะครับโอ้โหเปิดด้วย บทเปิดด้วยปลาหมานนะครับแต้มแรกนะครับเอาเอาเอา ต้องเก็บครับ เพราะว่ามันเป็นปลาหมานนะครับ ปลาหมานเอาไว้ก่อนปลาหมานปลาหมาน ตัวตีดเดียวครับ โอ้ยเก็บเอาเคสครับเก็บเอาเคส อืม โอเค เอาเอาใหม่ดิ มาลงปุ๊บโฉบปุ๊บหมดเลยครับปลาเล็ก มีเล็กก็ต้องมีใหญ่ครับคิดแค่นี้แหละครับเอาโหวิ่งน้ำบานเลย เอาเอาเอาเอ้ยเอา เอาโหตอน หูดับแล้วครับดูแล้ว หูดับแล้วครับดูแล้วครับปลาอะไรครับนี่ครับโอ้โหกะแล้วครับโอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง ตัวนี้ใหญ่นะครับ กระแหครับนะกระแห สีสันสวยงามครับส้มๆเลยโอเคมาแล้วครับแต้มสอง ถอนพวดเลยครับตัวนี้เอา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  สวยงาม เอามีอาการนะครับ ปึ๊ดอึ๊บว้าวครับโอ้ยลุ้นอย่างเดียวครับเอาเอาโอ้ย น่าโดนครับ อัดไวไปนิดหนึ่ง สวยจริงไหมสวยจริงไหมดูกันเอาเอาเอาทีดิ โอ้โห กินตลอดนะครับแต่เป็นปลาเล็กซะส่วนใหญ่ บางทีก็ถอนสวยๆแต่วัดไม่โดนก็น่าจะเป็นปลาเล็กเลยครับ เปิดเปิดเปิดมีอาการไหม ถอนทะโลโอ้โหเลยครับ เปิด ไปแล้วครับโดนครับนี่ครับกดลงครับโอ้โหเหมือนเดิมครับ แต่ตัวนี้เป็นปลาอะไรดูก่อนโอ้โหเจ๊ไส้ตันครับโอ้โหดีครับ เต็มปากเลยไส้ตันก็มานะครับโอ้โหมีเจ๊ไส้ตันด้วยอ่ะโอ้โห ปลาขาวไส้ตันนะครับตัวนี้นะครับ เต็มปากเลยครับโอ้โหเอาเอา เอาเอาออกไว้นี่ครับนี่ครับ ใส่ตันเออไป เปิด ไปครับไปครับโดนนะรอบนี้โดนครับโดนแล้วครับนี่ครับตัวใหญ่เลยครับตัวนี้สวยครับสวยครับสวยครับมาแล้วครับเจ๊มังครับเจ๊มังนี่ครับนี่ครับโอ้โหเอาแล้วครับมาแล้วครับ แล้วแล้วเจ๊ก็มานะครับ ปึ๊บ โอ้โห สุดท้ายเจ๊ก็มานะครับนี่ครับโอ้โห เจ๊มาแล้วครับสวยๆเลย เจ๊มังเออโอ้เจ๊มาแล้วครับเจ๊ครับหืม งามๆเลย เจ๊มังไป ไปไปวัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวใหญ่ก็มาครับสลับกันครับ แค่กินก็ไม่เหงาแล้วแต่แขนจะอักเสบแค่นั้นเองถ้าวัดไม่โดนนะครับ อ๋อ โอ้ยโดนแล้วครับโฉบเลยนี่ครับโอ้ยลงไปกินเลยปลาอะไรโอ้โหนี่ครับเจ๊แหครับ โอ้โหกะแล้วครับ ทุนไม่ทันลงครับตัวนี้ อืมอือทุนไม่ทันลงเลยตัวนี้นี่ครับโอ้โหสีสวยเลย จึ๊บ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 เลยครับโอ้โหยิกยิกยิกเลยโอ้โห ทุนไม่ทันลง เจ๊แฮเออไปเจ๊แหกับเจ๊แห อุ้ยถอนเลย เอาไว้โดนครับถอนจะลอยแล้วครับโอ้ยพอดีมองอะไรอยู่ครับนี่แต่อยู่ครับอยู่ครับปลาอะไร โอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ยถอน โอ้เจ๊สังครับเจ๊สัง เฮ้ยเจ๊สังหรือเจ๊หวายวะลูกโอ้สวายครับลูกสวาย โอ้ยใช่สวายไหมเลยดูดิ โอ้มาครับลูกสวายครับโอ้โหนึกว่าเจ๊สังไม่ใช่เลยครับลูกสวายเอาละ โอ้ลูกสวายครับลูกสวาย นี่ครับเนี่ยนะ ลูกสวายเลยโอ้โหลูกมันมาเดี๋ยวแม่น่าจะมาแล้วเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูโอ้ย โอ้ยโอ้ย แม่นึกว่าเจสังครับนึกว่าเจสังเขาวาดไม่ใช่นะครับเป็นลูกเจ๊หวายนะครับโอ้ยเดี๋ยวปักมือครับเจ็บอีก ผ้าจับครับเอา โอ้ยเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกเจ๊หวายไปได้จังได นี่ครับนี่ครับ เจวายเออเออลูกเจวายเลย เป็นลูกเจ๊หวายครับลูกเจ๊หวายเลย โอ้โหโอเคเอา มีแต่ลูกมันเลยไงเอาน้ำขึ้นนะครับขึ้นปลาใหญ่เลยครับโอ้โหไกลๆไม่รู้ปลาอะไร หมดแล้วมั้งลงไปปลาเล็กตอนปิ๊บปิ๊บปิ๊บหมดครับ อืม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  หลุดไปแล้วครับไม่ไก่แห่น้อยครับโอ้ยถอน โอ้ยถอนท่าน่ากลัวนั่นก็ปลาใหญ่ครับโอ้ย เปิดเปิดเปิดยกแล้วครับยกแล้วครับลอยลอยแล้วครับของใหญ่แล้วครับปลาอะไรปลาอะไรนี่ครับนี่ครับโอ้ยลอยแล้วครับลอยขึ้นครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โห มาแล้วครับนะ โดนครับโดนครับโดนครับมาโอ้ย เจมังครับเจมัง สายเธอก็มาแล้วครับ โอ้ยเจมังเจมังตัวสวยครับ นี่ครับโอ้โห ตัวสวยเลยครับตัวนี้ฝ่ามือเลยครับห้านิ้วเลย เจมังเออเออ สายเธอก็มาครับอ้าว สวยงาม
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay.
โดนครับโดนโอ้โห เอาได้แล้วเออเออ
I'll live each second like my final day.
นี่ครับ
You can't take that away.
สายสายนี่ครับ
Yeah.
นี่เอง โอ้ ครับนี่ครับ งามๆเลยโอ้โห ว่ามันเป็นจังไดนะครับนี่ครับ เต็มปากครับ เกมังเลยเกมัง ภาพหมายนะครับ สวยเลยนะครับเป็นหมายดิบๆนะครับโอ้โห นี่ครับประสักเพียบนะครับ เพียบเลยนะครับ แล้วก็แฉะนะครับเละตุ้มเป๊ะนะครับโอ้โห น้ำมาแต่ละครั้งก็นั่งยากนะครับโอ้โห ดิบๆเลย โดนครับนี่ของโดนครับของใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แล้วครับถอนนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ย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 ตะเพียนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยตะเพียนมาจนได้ครับนะ โอ้ยโอ้ยตัวสวยครับตัวสวย โอ้ยหนักจังครับ ปึ๊บ โอ้ยเอาอีกแล้ว หนัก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  ตาเพียนเออเออ นี่ครับพอได้ครับพอได้โอ้ยเอาพันเละเลย เอาไง พันเข้าไปพันเข้าไป ไอ้ห่า นี่ครับนี่ครับ ฝ่ามือครับฝ่ามือ สวยๆเลยตาเพียนครับเจเพียนมาแล้วครับเอา โอ้โหตัวสวยอยู่ครับเจเพียนเจเพียนเออเออไป ปืดปืด ปืด โดนครับโดนครับไม่ตัวครับนี่ครับอะไรโอ้ยสวยเลยครับนี่ครับ โอ้ย ตาเพียนเออเอาหลุดหล่นน้ำไปเลย โอ้โหเป็นซะอย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ดูแล้วครับดูแล้วครับแปดแน่เลยนั่นครับโอ้โหแปด โอ้ยแปดหลุดครับโอ้โห ลอยเลยนะครับ แปดนะครับโดดลอยหลุดเลยโอ้โห
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
เจ๊หมอครับ เจ๊หมอ คืนเลย เจ๊หมอโคตรสวยครับโคตรสวยเลย เจหมอเออไป ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ มาดูปลารวมกันครับปลารวมครึ่งวันนะครับอืม ปลากินไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ครึ่งวันครับครึ่งวันครับ โอ้โห ก็ พอได้อยู่นะครับ ว่ากินไม่ดีแต่ก็พอได้ตัวอยู่ครับนี่ครับโอ้โห กินไม่ดีแต่ก็พอได้ตัวอยู่นะครับ สวายก็มีนะครับเดี๋ยวจะคัดตัวเล็กๆปล่อยกลับนะครับ ตัวเล็กๆปล่อยกลับไปเลยโอเค